ผมมี เมื่อวานนี้ คุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ได้ มาที่แนวหน้านะครับในรายการของคุณบุรดมจิตดอน แต่คุณจตุพรเนี่ยพูดถึง ข้อเรียกร้องที่ ให้มีการยกเลิก MOU 43 แล้วก็ MOU 44 และให้ใช้มาตรการเด็ดขาดจัดการปัญหาชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาก่อนที่มันจะบานปลายไปสู่การปะทะของมวลชนของทั้งสองประเทศนะครับ จตุพรบอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่ากัมพูชาใช้มวลชน นำทหารหรือรั้วลวดหนามเขวี้ยงก้อนหินปาท่อนไม้ใส่เจ้าหน้าที่ของไทยจนได้รับบาดเจ็บ หัวแตก ได้เลือดนะครับส่วนไทยแล้วก็ใช้ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนยิงแก๊สน้ำตากระสุนยางเพื่อยุติความรุนแรงซึ่งเริ่มจะบานปลายทวีคูณเข้าไปอีกนะครับในเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้การยกเลิก MOU 43 และ MOU 44 จึงเป็นมาตรการเด็ดขาดและเป็นจุดเริ่มต้น ของการยุติปัญหาชายแดนเพราะถ้าเกิดเพิกเฉยแล้วเนี่ยกัมพูชาส่อว่าจะยกระดับความรุนแรงด้วยการปลุกมวลชนนำทหารเข้ารื้อรั้วลวดหนามกั้นชายแดนอย่างไม่หยุดหย่อน และสิ่งสำคัญนะครับจะเกิดมวลชนทั้งสองฝ่ายปะทะกันจนทำให้สถานการณ์เนี่ยยิ่งลุกลามหนักเข้าไปอีก ถ้าไม่ยกเลิก MOU 43 และ MOU 44 ไทยก็ต้องแบกปัญหากันไปแหละครับฉะนั้นเมื่อรัฐบาลนายอนุทินเริ่มปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ยคณะรวมพลังแผ่นดินก็จะไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ยกเลิก MOU 43 และ MOU 44 อย่างแน่นอน นะครับ เอาละครับก็เมื่อวานนี้คุณจตุพรมาที่แนวหน้านะครับมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณบุรดมจิตดอนในรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆนะครับมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของทักษิณชินวัตรคุณผู้ชมครับเราจะย้อนกลับไปดูว่าคุณจตุพรพูดถึงทักษิณชินวัตรในประเด็นของการโดนคดีเพิ่มเนี่ยมันมีโอกาสยังไงบ้างหรือเปล่านะครับลองไปชมครับ
ถ้าศาลเนี่ยนะครับได้ไปนับวัน
อืม
นะครับออกคำสั่งศาลว่ากลับไปจำคุกหัก
อืม
นะครับ22ถึง31สิงหาปี 66ก็ต้องนะครับ11เดือน25วัน
ค่ะ อา
แต่ปรากฏว่าศาลสั่งให้กลับไปขัง1ปีเต็ม
ค่ะ
แสดงว่ายังไม่ถูกขังแม้แต่เพียงวันเดียวนะ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับไอ้นี่เป็นชะตากรรมว่า ถ้ามีคนไปร้อง
อืม
หรือว่าหน่วยงานที่รู้ว่ามีหน้าที่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเมื่อการยื่นถวายฎีกาโดยขณะที่ยังไม่มีสิทธินั้น
อืม
นะครับคำยื่นถวายฎีกาก็เป็นโมฆะโดยปริยาย
อืม
นะครับ ต่อมาเนี่ย จากคำวินิจฉัยของศาลฎีกาก็ฟังได้ว่าคุณทักษิณ เสมือนเป็นตัวกลาง
ตัวการอืม
นะครับและผู้สนับสนุน
ค่ะ
ทั้งตัวการและผู้สนับสนุนเนี่ย
อา
ให้เกิดการกระทำความผิด
ค่ะ
จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มนะครับจากเดิม12คน
อา
อีกร่วมกว่า20คน
อ่า
และคุณทักษิณก็อยู่ในนั้น
ก็จะเป็นคดีคดีหนึ่ง
คดีหนึ่งจะ 157 149 86 นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าโทษเนี่ยนะครับจะลงมาเท่าไหร่
อืมอืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลับสถานะ8ปี
อืม
ว่าการยื่นถวายฎีการอบหลังจะทำยังไง
อืม อืม
ความจริงมันผิดปกติมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว วันที่คุณวิษณุเนี่ยนะครับ ไปไต่สวนในชั้นศาลเนี่ย
อืม
ระบุชัดเจนว่าหนังสือเนี่ยนะครับการยื่นถวายฎีกาไม่ผ่านตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยนะครับผมเคยเห็นท่านอินจันทร์บุราพันธ์รองราชเลขาธิการ
ค่ะ
ระบุอย่างชัดเจนว่าโดยประเพณีปฏิบัติ
อ่า
จะต้องให้รัฐบาลถวายความเห็น
อืม
ประกอบพระบรมราชวินิจฉัย
ค่ะ
รัฐบาลในที่นี้คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
ขณะนั้นคุณวิษณุเป็นรองนายกและรักษาการ
อืม ค่ะ
ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อืม
ไม่ผ่านตัวเองได้ไง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่การไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่น
อืม
เพราะยังไม่ได้เป็นนักโทษเด็ดขาด
ค่ะ
และรวมกระทั่งไม่ผ่านรัฐบาล
อืม
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้น
อืม
นะครับทุกอย่างนั้น ซึ่งผมก็มองว่าเมื่อไม่มีสิทธิ์ยื่นกันมาตั้งแต่ต้น
อืม
นะครับอย่างไรก็ต้องถูกกลับสถานะเดิม
ค่ะ ค่ะ
อย่าได้อ้างว่ามีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแล้ว
อืมอืม
ก็ข้าราชการตำแหน่ง40ขึ้นไปที่ถูกไล่ออก ก็ถมเถ
อืม
นะครับรัฐมนตรีก็ได้รับการโปรดเกล้าทั้งนั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหลักนะครับหลักก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเมื่อขั้นตอนมันไม่ชอบ
ค่ะ อืม
นะครับมันก็ต้องจบลงตรงนั้น
ค่ะ
ส่วนคดีที่เพิ่มออกมานั้นอาจจะใช้ระยะเวลา
อ่า
แต่ผมก็บอกว่าถ้าคุณทักษิณรับโทษจริงมาตั้งแต่ 22 สิงหาคม
ค่ะ
ปี 66 บัดนี้จบไปแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าพอมันไม่จบเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่1ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับเวลาที่จะเข้าไปข่าวดีก็บอก4 เดือน6
อ่า
เดือน
อืมอืม
นะครับเดี๋ยวก็ออกแล้วความจริงมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าโรคมันงอกออกมานั่นเนี่ย
อืม
ผมว่าชีวิตที่ใช้อยู่ในเรือนจำ
อืม
เรือนจำต่อให้สบายให้ตายมันก็คือคุกหันไปก็เจอกำแพง
อืม อืม
เจอลวดหนาม
อืม
นะครับเจอลูกกรง
ค่ะเอาล่ะคือยังไงเนี่ยคุณจตุพรมองแล้วล่ะว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตเนี่ยปีหนึ่งในเรือนจำแน่ๆมันจะต้องมากกว่า1ปีแน่นอน
คือก็ข้อเท็จจริงเป็นอื่นไม่ได้เนี่ย
ค่ะค่ะ
เพราะว่าจากคำวินิจฉัยนะครับคำสั่งของศาลฎีกาในวันนั้น
อืม ค่ะ อืม
นะครับแม้ว่าให้กลับไป1 ปีตามบรมราชโองการแต่ว่าถ้อยคำเนี่ยนะครับ
อ่า อืม
ในคำวินิจฉัยทุกอย่างนี่ครับจะเป็นอีกสถานะหนึ่ง
ค่ะ วันหนึ่งเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง
คือหลักนี้นะครับก็คือหมายความว่า เราเนี่ยนะครับ ต้องเข้าเรือนนอนตอนบ่าย 3:30
อืม
แล้วก็ออกจากเรือนนอนตอน 6 โมงเช้า
อืม
เวลานี่มันนะครับมันต้องบริหารทั้งการเรื่องการกิน
อืม
นะครับ การนอน
อืม
นะครับการจัดการกันในชีวิตมากมาย
อืม
และในระหว่างวันก็ ต้องมีคนมาเยี่ยมตามเวลา
อืม
แล้วก็เวลามันที่เหลือนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องทำให้มันผ่านอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะเนี่ยนะครับเพื่อที่จะว่ามันผ่านพ้นกันไปได้
อืม
ผมเนี่ยนะครับ ประมาณ2 ทุ่มหรือก่อน2
อืม
ทุ่มนี่หลับแล้วตี 3ตื่น
ค่ะ ค่ะ
ตี 3:30ล้างหน้าล้างตาเสร็จเนี่ยนะครับ
อืม
ก็นั่งสมาธิสวดมนต์
อ่า
แล้วก็จนกระทั่งสวดมนต์ของเรือนจำตอน ตี 5:30
อ๋อเขาจะมี
นะครับก็จะไปสวดพร้อมกับเขาอีกที
อืม
และหลังจากนั้น6 โมงก็ออกมา
คิดว่าคุณทักษิณเนี่ยจะใช้ชีวิตเนี่ยประจำวันในทำนองนี้ไหมรูปแบบเดียวกันไหมคะ
ผมว่าเนี่ยนะครับมันคุกอ่ะ มันจะทำอะไรได้
อืม
ผมก็มักจะบอกกับบรรดาคนที่เข้ามาใหม่เสมอ
อืม
ว่าจงลืมเสียว่าเคยเป็นอะไรมา
อืม
นะครับอย่าพกความยิ่งใหญ่ติดตัวมา
แล้วคิด แล้วคิดว่าคุณทักษิณเนี่ยจะสามารถเอาตำแหน่งหรือว่าความเป็นมหาเศรษฐีเอาไว้ข้างนอกได้ไหม
มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย
อืม
และต้องเลิกคิดว่าออกไปแล้วจะเป็นอะไรเห็นไหมมันจะฟุ้งมันจะพกทั้งความอาฆาต
อืม อืม
มันจะพกทั้งความหวังนู่นหวังนี่
อืม
ท้ายสุดก็ทำลายจิตใจตัวเอง
อืม
ผมก็มักจะพูดเสมอว่าต้องทำตัวเป็นคนตายให้ได้เหมือนอยู่ในสุสานคนเป็นคนตายเขาอยู่ไงเราก็อยู่อย่างนั้น
อืม อืม อืม
คือถ้าทำใจอย่างนั้นได้เนี่ยมันก็ผ่านไปได้
อืม อืม
แต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ย
อืม
กว่าที่มันจะผ่านถ้าเราทำใจไม่ได้นี่มันยากเย็นนะ
อืม อืม
อยู่ในคุกนี่นะครับถ้าใจเป็นทุกข์เนี่ยโอ้โหมันแต่ละวันมันช้ามากนะ
อืม
แต่ว่าถ้าใจมันปล่อยวางกันเสียบ้างมันก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว
มีข่าวออกมาว่าคุณทักษิณเนี่ยนอนอยู่บนชั้น8ของโรงพยาบาลเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะ
คือนึกถ้ากรณีที่คุณทักษิณเจ็บไข้ได้ป่วย
อืม อืม
ก็เป็นไปได้
อืม
นะครับโรงพยาบาลเพราะว่า
เพราะเขาใช้คำว่าเรือนพยาบาล
คืออย่างนี้
อ่า
ถ้ากรณีของจากคลองเปรมมาที่ชั้น8ที่ว่าเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เป็นตัวโรงพยาบาลราชทัณฑ์
อ่า
นะครับซึ่งโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ในอดีตคนก็อยู่เยอะ
อืม
นะครับเช่นผู้ต้องหาคดีกรุงไทย
ค่ะ
นะครับตอนช่วงสุดท้ายของนะครับราเกศศักดิ์เสนา
อ่า อืมอืมก็อยู่บนชั้น8
นะครับก็เคยอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม
สิ่งที่มีมากกว่าในเรือนจำปกติก็คือ
อืม
ญาติสามารถมาถึงเตียงของผู้ป่วยได้
อ๋อเหรอคะ อ๋อคือถ้าเกิดว่าใครอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยไปเยี่ยมได้ถึงเตียงเลย
ถ้ากรณีที่ทางโรงพยาบาลเขาอนุญาต
อ๋อ
นะครับซึ่งจะแตกต่างไปจาก
เออเออ
การถูกคุมขังในเรือนจำ
ค่ะ
นะครับการที่ญาติจะเข้าถึงนั้นเนี่ย
อืม อืม
มันยากมาก
อืม
นะครับ
เนี่ยครับตัวจริงเสียงจริงนะครับเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าภายในเรือนจำกลางที่คลองเปรมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ